สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดี FC ต้าแมคโครเสมิงทุกท่านครับผม เอา คลิปนี้พามาชมงานปิดขอบสระนะครับปิดสระใหญ่นะครับ3 ไร่นะครับ โคตรลึกเลยพี่น้อง กับเจ้า Sany Sy135c บูมยาวนะครับกับทีมงานพี่ควรเนาะครับโดยพี่ต้อมอุ้ยพี่น้องไม่ได้มานานครับ โคตรสวยอะนัว เหลี่ยมคมเหลี่ยมมุมนี่ไม่ต้องห่วงเลยอาจารย์ สวยโคตรๆครับ วันนี้เหลือแต่เจ้า Sany นะอาจารย์กิจพักก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ นี่ครับมาดูงานปิดขอบสระนะโอ้โห เห็นแต่ภาคตะวันออกเขาขุดสระกันลึกๆนะ ภาคใต้เราก็โคตรฝีมือเหมือนกันครับพี่น้องอุ้ยเป็นเหลี่ยมเป็นคมกริบเลยนะครับ ตอนนี้กำลังถอยดินขึ้นแล้วพี่น้อง เอาชั้นแรกแล้วครับมาเนี่ยนะครับพี่ต้อมลงมาแล้วโอ้ไม้รองด้วยนะครับบุ๋มยาวๆนะนี่นะครับพี่น้อง อู้ โคตรเสียวพี่น้องนะครับลึกมากชันมากนะตอนนี้มีโคยืนนี่นะครับ แต่ถ้าแขนสั้นหมดสิทธิ์ถึงเลยครับพี่น้องจ้วงลงไปข้างล่างเนี่ย อุ้ย เนี่ยครับลงมาชันๆเมื่อกี้นี่โคตรเสียวอะ มาดูนะว่าการปิดขอบสระเขาจะปิดยังไงนะครับสวยๆนะครับชั้นแรกก่อนนะชั้นล่างนี่ ต้าไมโครเสมิงครับเพิ่งมาถึงนะครับอากาศร้อนมากนะครับ โอ้มันก็โชคดีอย่างบายอย่างพี่น้องดูอะ เนี่ยครับ ฝั่งนี้นะไมโครบูมยาวดึง slope ได้สบายเลยนะครับเนี่ย berm ชั้นแรกเนี่ยนะครับ ถ้าแขนสั้นเนี่ยหมดสิทธิ์ถึงเลยพี่น้อง เก็บแล้วไล่เก็บงานแล้วอุ้ยมีไมโครมาช่วยกันเยอะนะ 2-3 คันนะครับเพิ่งถอยออกไปนะครับ กับทีมงานธัญรัตน์เนาะนะครับ นี่ครับเหลือคันเดียวครับจัดกิจมาสมทบพรุ่งนี้นะครับมาช่วยเนาะจัดกิจไปทำธุระ มาดูการปิดบ่อนะครับปิดขอบสระของพี่ต้อมนะจะสวยงามขนาดไหนพี่น้อง เสียดาย6 ล้อเข้ามาวิ่งดินกันเราไม่ได้มานะครับนี่ พามาชมงานนี้ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าไม่ฝีมือจริงจะทำยากเลยนะครับเพราะผ่าคลองนะครับ ตัดคลองเป็นสระนะครับชั้นฝั่งนี้เมื่อก่อนเป็นคลองนะ ตัดทิ้งเลยพี่น้องเห็นนะครับน้ำที่มันออกนะมันเป็นคลองเก่านะครับ ตาน้ำนะครับคลองทะลุไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับพี่ต้อมของเราครับพี่น้อง มาดูนะชั้นนี้เขาจะปิดสวยงามไหมโอ้ดินแข็งใช้ได้ครับ ตามไมโครเสมิงนะมาแล้วมาแล้ว ไม่มาไม่ได้ครับต้องมาชมฝีมือนะครับ เห็นแต่ทาง ภาคตอนออกเขาขุดสระลึกนะปลูกทุเรียนนะครับ ภาคใต้เราก็ปลูกสระขุดทุเรียนเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกันพี่น้องเนี่ย งานนี้บอกเลยว่าโคตรฝีมือน้ำใสมากครับ น่าเล่นมากตอนนี้นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวจะมาตอนปิดสระด้วยนะครับให้ตอนเสร็จนะครับวันไหนเสร็จนะครับจะมาถ่ายชมนะครับว่าสระตรงนี้เสร็จจะสวยงามขนาดไหนนะครับกับสระ3 ไร่นะครับ ลึกกันนักนั่งไล่ลงไปเลยนะครับ5 5 10ประมาณ15 เมตรนะครับความลึก ลึกมากครับสระลูกนี้ โอ้ยยืนเสียว เนี่ยครับยกข้ามแล้ว อันตรายนะครับถ้าไม่ใช้ไม้รองเนี่ยมีสิทธิ์ลื่นลงไปเลยนะพี่น้องเนี่ยนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคนขับเขามีประสบการณ์นะครับมันยืนชันเนาะ นะครับ หลายคันและที่ไหลนะครับ นี่เอาไม้มาเมื่อกี้นี่ก็มาลองนี่แหละพี่น้องนะครับพี่ต้อมนะนี่ กับทีมงานพี่ควรครับ สระใหญ่ๆลูกที่สวยนะครับนี่ ตอนนี้กำลังเก็บงานแล้วปะเนี่ยลงมาแล้ว ใส่คันเดียวครับนี่ เจ้าบูมยาวนะครับคันนี้ใช้ดีมากนะครับ ซื้อมา 3-4 ปีแล้วพี่น้องนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับเจ้าบูมยาว Sany Sy135 รุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นสีจางนะครับแต่รถไม่มีปัญหาครับใช้งานโคตรดีเลยนะครับ มาปุ๊บก็เปลี่ยนใบแท็กใหม่นะครับจากใบแท็ก60 เซนนะครับก็เปลี่ยนเป็นใบแท็ก70 เซนนะครับใช้ในนากุ้งนะพี่น้อง แท็กเล็กอันตรายนะครับ OR 12 เมตร นี่ บุงกีก็น่าอยู่ 0.3 นะครับ ลูกบาศก์เมตร นี่ สุดๆครับคันนี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่าใช้ดีมากนะครับสติกเกอร์สีจางเหมือนเดิมอีกแล้วนี่ คงความคลาสสิกนะพี่น้องนี่ พี่ต้อมของเราครับกำลังปิดขอบสระนะครับกำลังไม่ใช่ปิดแล้วกำลังแต่งขอบสุดท้ายแล้วนะมุมสุดท้ายของเพื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยว Sany เจ้าแขนยาวนะครับมุมยาว18 เมตร 12215C นะครับมาช่วยจันกิจนะครับ นี่ครับดูวิธีการ ไม่เคยเห็นนะครับ เขาปิดขอบสระเนี่ยนะครับเป็นความรู้วิชาเลยนะครับเอา เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวถ่ายชมกันอีกนะพี่น้องนะเดี๋ยวเห็นบรรยากาศนะครับแดดโคตรๆนะครับพี่น้องขออนุญาตเข้าร่มก่อนไม่ไหวครับ เดี๋ยวไปตีพีไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้าแมคโครสมึกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อันตรายอันตรายถอยก่อนลูกพี่